Yeah, I wanna take you out in the garden where oxygen rules the world, so I can breathe you in harder until you take control. 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8. You are moving through my body and swimming through my blood. I've never wanted anything more. I've never wanted anything more than your love. Just a little bit more.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หายไปนานเลยกับการกางเต็นท์กับพวกเรา 2คน
โอ้ยวันนี้ สวัสดีครับ
Travel Addict ชีวิตติดเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้พวกเรามาสระบุรีมาใกล้ๆนะครับ มาที่แก่งลานรักนะครับลานกางเต็นท์ที่หลายๆคนเริ่มจากที่นี่นะ วันนี้เราก็คิดถึงการกางเต็นท์มากเลย ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เป็นแคมป์มินิมอลนะครับ มากับเพื่อนๆอีกหนึ่งครอบครัวนะครับเป็นยังไงมากางเต็นท์ใกล้บ้าน แก่งลานรักยังเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวมาชมกันนะครับ
ก็มีดนตรี ร้านนี้ก็เต็มนะคุณเกต
สนามหญ้านี่ลงได้ไหม
ได้หมดเลยครับ
คนแอบเล่นชิงช้า ระวังหักนะ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, yeah. Keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon.
เราก็วิ่งไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
แคมป์ไทยบ้านอ่ะพี่ดา อันนี้วงการกำลังจะสูบดึงคุณเข้าวงการแคมป์นะ คุณรัตดา
เขาเรียกว่าปุบปับแคมป์
เออปุบปับแคมป์แล้วก็ซื้อใหม่เลย
ปุบปับแคมป์ เอออันนี้
เอาแบบพอได้นอนพอ
กำลังจะเข้ามา
เดี๋ยวผมไอ้นี่วันอย่างนี้พี่ แล้วก็ ต่ออย่างนี้ใช่ไหมพี่ มันจะพาด ถ้าจะ
อ๋อแบบโค้ง
มันจะพาดใช่ มันจะพาดอย่างนี้ นี่เอาขึ้นมาแน่นปั๊บคนนี้
ๆแล้วค่อยเอาเหล็กใส่
สบายแล้ว ค่อยเหล็กใส่
เขาเรียกว่าสมอ
ไม่ถังสมองตกเรามาแต่ว่าเต็นท์มันตัวเล็ก
อ๋อ เบาๆค่ะ ค่อยๆ เพราะว่าไอ้นั่นมัน
โอเค
มีล็อกไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่นะ
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยค้อนถ้าเราไปเราต้องเอาค้อนไปด้วยนะ
ปุบปับแคมป์ คนเยอะแยะแย้ม
ไปหาอะไรไปอยู่ยายแยม
คนเยอะเกินน่าจะแย้ม
ยายแย้มต้องไปตอนเช้าเช้า
ต้องไปแต่เช้าเออ
ใช่พี่ นี่ตรงนี้ก็ได้พี่
นอนได้
หลายอัน
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were the way. Oh, this could be the best thing that I'll ever know.
หนูไปเอาเครื่องนอนมาสิหนูกระเป๋าแดง กระเป๋าใหญ่อะ
Talked for hours and never slept. Two silhouettes on the concrete steps.
แล้วเรามีกินแค่
เอง
We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met.
นี่มือนี่ล้างแล้วนะคะทุกคน
Oh, this could be the best thing that I'll ever know.
มองนอก
อืมคนอยู่ข้างนอก คนไม่ค่อยเข้ามาแต่ปกติก็คือคนจะเยอะใช่ไหมครับโซนเนี้ย
เยอะเยอะเยอะ
อ๋อ
สงสัยน้ำมันยังไม่ค่อยมีด้วยหรือลานมันเปิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆก็ไม่รู้
ครับเนาะ อืมก็เป็นไปได้แต่ว่าน้ำไม่ค่อยมีด้วยครับเนี่ย
ใช่
อืม
น้ำ ตอนนี้น้ำน้อยมากอะไรลูก คิดตังค์เหรอครับแป๊บหนึ่งมั้งมาป้าคิดให้
คิดตังค์ให้แม่ค้าให้แม่ค้าเลยครับ
ไม่มีครับเล็ก
โอเควางไว้
ลูกชิ้น
ใส่น้ำแข็งลูก
แม่ค้าบอกว่า ขายตั้งแต่8โมงถึง6โมงเย็น
อืม
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะอาจจะเลิกเร็วเพราะว่าคนน้อยคนเขาบอกวันนี้คนน้อยมาก
เหรอ
โดยปกติอ่ะ คนที่นี่เขาบอกว่า
อันนี้เก็บอุณหภูมิได้ใช่ไหม
เป็นร้อยเต็นท์
อุ้ยโทษ
เป็นร้อยเต็นท์เขาบอกอย่างนี้นะ
ได้
มันฝนตกหรือว่ายังไง
ต้องเทน้ำล้างก่อน
เขาบอกคนน้อยสุดๆ
อืม
นายเทน้ำล้าง
ใส่แล้วเอาพี่ใส่ตรงนั้นละไม่เอา
ล้างอะไรพอมึง
อ่ะพี่ดาจะเอาเขาได้
มันล้นไหม
ได้ใส่ได้อยู่ไม่ละใส่ได้ละ
ได้แค่นี้ พี่หนุ่มแป๊บนึงนะพี่ใครพี่หนุ่มนะผมจะเอาอันนี้หน่อย เพราะว่ายุงมันเยอะ แป๊บนึงนะพี่ นี่
โอ้ยอย่าเพิ่งตักนะเพิ่งใส่ แยกไว้ก่อน
ไม่หรอกตัวหนุ่มบอกว่า เอาพอแบบประมาณ
เดี๋ยวหูดับนะ
น้ำนะลำธารแค่นั้น
น้ำมาจากไหนนะธรรมชาติไหม
ใช่น้ำมันน้ำธรรมชาติพี่ไม่ใช่น้ำเกลือ เม่นเจอกวาง
ช้างอ่ะ
ช้างไม่เจอพี่ถ้าเจอช้างก็หนี
เห็นแบบชัดเจนหน่อย อย่างเงี้ย
โอ้ยงี้ไปเที่ยวไม่ได้แล้ว
ไปเที่ยวยังไง
เที่ยวข้ามเวลาอย่างงี้
ภูทับเบิก
ข้ามเวลาไป
เปลี่ยนเวลาอย่างงี้
ต้องปรับเวลาไปวันสองวันนะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม คือเขาเรียกมันเป็นไข้อะไรรู้ไหมเป็นโรคอย่างหนึ่งเรียกว่า jet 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 lag
ก่อนนอนผมก็มี ไอเทมอย่างหนึ่งนะมาแนะนำทุกคนนะเผื่อ จะไป แก้ปัญหา ของใครบางคนได้นะครับก็คือตัวนี้สำหรับเต็นท์ใครที่ไม่มีตัวห้อยไม่มีอะไรเลย นะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ จะเป็นแม่เหล็กนะ ข้างนอกกับข้างในดูดติดกันนะครับแล้วก็มันจะมี carabiner ห้อยได้ ก็ใช้ตัว carabiner ตัวนี้ครับผมห้อยอย่างนี้ เราสามารถเลื่อนย้ายได้เลยอยากเลื่อนย้ายยังไงได้หมดครับผม ประมาณนี้ เผื่อใครจะ เอาไปใช้หรือใครจะสนใจบ้างเป็นแม่เหล็ก ข้างนอก กับข้างในนะเป็นแม่เหล็กข้างนอกกับข้างในติดกันแล้วก็มี carabiner ห้อยอย่างนี้ นะครับ ก็ แก้ปัญหาได้นะ โอเคครับประมาณนี้ก็ก่อนนอน Good night ครับ
Can't take this back wherever it goes.
As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know. As long as you're with me, I feel at home. Yeah, I wave goodbye to my old life. Been reaching for some new heights. My baby there the whole time. And it feels right. You by my side. I'm out on Bonnie and Clyde. I need my partner in crime, yeah. Sometimes you can't even see what's right in front of you. Life gets the best of me, I don't know what to do. Miles still ahead of me and I don't have a clue right now. But we can take this ride wherever it goes. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know. As long as you're with me.
สำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกๆการรับชม แล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับ กับ Travel Addict ชีวิตติดเที่ยวครับ ขอบคุณมากครับ
Come on, baby, take a leap of faith. We got a love that's worth the wait. Darling, you've been on my mind.